ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้มั่นคง มีจิตตั้งมั่นในการทำสมาธิ ท่องนะโมสามจบในใจนะ สวดมนต์ในใจหลับตานะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉังสรณังคัจฉามิ ท่องในใจหรือท่องออกมาก็ได้นะ ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้า ได้ตั้งจิต อาราธนาศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ข้อสองไม่ลักทรัพย์ ข้อสามไม่ผิดกาเม ข้อสี่ไม่พูดจาโกหกเพ้อเจ้อหลอกลวงใคร ข้อห้าไม่ดื่มสุราหรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดของมึนเมา ในขณะนี้ลูกได้รับศีลห้า และขอตั้งใจตั้งจิตปฏิบัติบูชา นับบัดนี้ขอให้สมาธิของลูกได้มีพลังเป็นพลังบุญที่จะเสริมส่งและหนุนนำเปิดทางให้ลูกได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอพลังบารมีพระมารดาทวยเทพเทวาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดคุ้มครองในขณะที่ลูกปฏิบัติทำสมาธิด้วยเทอญ สาธุ และหายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอด หายใจออกยาวๆผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆผ่อนคลาย กำหนดจิตให้นิ่งนะ แล้วก็นั่งสมาธิไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราอาราธนาศีลห้าแล้ว เมื่อเรากลับไปปฏิบัตินะ สักยี่สิบนาทีนะ ห้ามน้อยกว่ายี่สิบนาทีนะ นั่งสมาธิ ถ้าน้อยกว่ายี่สิบนาทีอ่ะ ถ้าช่วงที่เราจะต้องเรียกว่าสร้างบุญบารมีอ่ะ จิตเราไม่นิ่งไง เราจะได้จริงๆประมาณแค่สิบนาทีเอง เราต้องฝึกไป แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้จริงๆ ก็ลองค่อยๆสิบนาที แต่ถ้าเกิดได้ยี่สิบนาทีขึ้นไป ครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย มันจะเป็นการที่เรียกว่าชำระหนี้กรรมได้ แต่ถ้าเกิดปฏิบัติไม่ถึง มันแค่ห้านาทีสิบนาที เป็นการแค่ปรับจิตเราให้เรานิ่ง มันก็จะได้พลังบุญน้อยกว่า เข้าใจไหมนะ แต่ถ้าเกิดเราจะต้องชำระหนี้กรรมอะ ให้เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าอะไรเนี้ย ต้องมากกว่ายี่สิบนาที พอเข้าใจนะ ให้เอาไปปฏิบัติตามนี้อะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆผ่อนคลาย ให้จิตเรานิ่งเนี่ย ไม่ให้วิ่งไปที่ใด เราต้องเพ่งที่ตรงลมหายใจเรา ดูลมหายใจเข้าออก หรือว่านับตัวเลขช้าๆ เหมือนที่พระแม่บอกนะ นับตัวเลขช้าๆ หนึ่งถึงสิบช้าๆ ได้ยินเสียงอะไรก็รู้ นั่งไปเมื่อยก็รู้ คันก็รู้ แต่ต้องไม่ขยับ ต้องฝึกความอดทน เราจะได้ขันติบารมี เราจะได้วิริยะบารมี ความภาคเพียร ความอดทน ตรงนี้เราจะได้บารมีปรากฏให้ตัวเรา บุญบารมีปรากฏ วิริยะบารมีปรากฏ ขันติบารมีปรากฏ มันจะเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรานั่งสมาธิเนี่ยเป็นการฝึกหลายๆอย่าง ฝึกจิตเราด้วย ให้จิตเรามีพลัง การที่เราฝึกไปเนี่ยจิตเรามีพลังเนี่ยทำให้เราคิดทำอะไรก็สำเร็จ เข้าใจปะ แต่ถ้าเกิดเราขาดการนั่งสมาธิอ่ะ พลังจิตเราอ่ะอ่อนแรง บุญเราอ่อนแรง เหมือนกับ เราสะสมบุญไว้เนี่ย เราใช้ไปตลอดชีวิต ตลอดตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย เรา เราไม่เคยทำสมาธิเลย เราอาจจะมีบุญเก่ามาน่ะ แต่พอเราใช้ไปจนหมดแล้วว่าจิตเราอ่อนแรง พลังบุญเราอ่อนแรง คราวนี้เจ้ากรรมนายเวรมาแทรก ไม่ว่าเจ้ากรรมนายเวรชาตินี้หรือว่าอดีตชาติ มาแทรกเราอะ ทำให้เราอะทำอะไรก็เหนื่อย ล้า ทำอะไรก็แทนที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดี มันก็กลายเป็นว่าถูกปัดไปหมดเลย อาจจะ อาจจะได้แต่ไม่ได้เต็มร้อยอะนะ เพราะฉะนั้นแล้วการฝึกสมาธิตรงนี้สำคัญเลย และหลายๆคนที่เรียกว่ามีองค์เทพ มีเทพสถิตในตัวเราเนี่ย จะ จะชอบนำพาให้เราปฏิบัติทำความดีแบบเนี้ย และพลังท่านจะช่วยหนุนนำเราได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำ จิตเราก็จะเจออุปสรรคเจอมารแทรก ทำให้เรามีกิเลสความอยากได้อยากมีจนเกินไป แต่พอเรานั่งสมาธินะเราจะรู้ว่า อะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา เพราะเหตุอะไร มันจะมีคำตอบให้เราในการที่เรานั่งสมาธิเนี่ย มันจะได้คำตอบด้วยตัวเราเอง โดยที่เราบางทีบางครั้งเราต้องไปหาครูบาอาจารย์ บางคนต้องไปดูหมอดูหรือว่าอะไรเงี้ย บางทีไม่ต้องไปเลย แต่ว่าการที่เรามีครูบาอาจารย์เป็นที่ปรึกษานานๆเราไปหาได้ แต่ถ้าเกิดเราบางที อะไรมีข้อสงสัยอะไรหน่อย เราก็จะไปถามทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องมานั่งสมาธิ แล้วเราจะได้คำตอบด้วยตัวเราเอง ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ปัญญาเราจะเปิด นะ แล้วเราจะมีญาณอย่างรู้ แล้วเราจะได้คำตอบทุกอย่างเลยนะ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยเราขาดหายไปนานแค่ไหน เราต้องพิจารณาว่าเราห่างไปไหม อย่างน้อยถ้าเกิดเราทำไม่ได้ฝึกไปวันละสิบนาที ห้านาที ให้มันเป็นแบบ เหมือนทุกวันน่ะ ทำทุกวันสะสมอ่ะ เหมือนเราอ่ะ เราสะสมบุญตรงเนี้ย สะสมบุญในจิตเรา เราค่อยๆออม ออมบุญไปอ่ะ มันจะอยู่ในจิตเรา พลังจิตตรงเนี้ยจะแข็งแรง ทำให้เราอ่ะ เสริมส่งชีวิตเรา มีพลัง บารมีเกิด แล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเงินทอง ชีวิตเรา การงานอะไรก็จะดีขึ้น สุขภาพก็จะดีขึ้น เพราะว่ามันไม่มีวิบากกรรมมาแทรกไง แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำเลย เราเอาบุญเก่าไปใช้หมดเลย เรียกว่าธนาคารบุญเราหมดเลย แต่เงินในบัญชีเราอาจจะมีก็ได้ เหมือนกับการที่เรามีเงินน่ะ ถ้าเกิดเราทำงานเราถึงจะมีเงินในบัญชีเราใช่ไหม เอาเงินออมเข้าไปได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำเราก็ไม่มีเงินเพิ่ม เช็คเช่นเดียวกันเลย ฉันใดฉันนั้นนะลูกนะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ให้เข้าใจว่าการปฏิบัติสำคัญอย่างไร และเราต้องเอากลับไปใช้อย่างไรนะ สาธุ หายใจเข้ายาวๆผ่อนคลาย และกำหนดจิตตรงกลางระหว่างคิ้ว ฝึกความอดทนให้ได้ นิ่งให้ได้ วังวนแห่งความทุกข์ใดๆ ความคิดใดๆที่มันเข้ามาในหัว เราก็ต้องมองข้าม แล้วก็วางมันลง ไม่ให้สับสน มองเพ่งตรงกลางระหว่างคิ้ว หรือว่าดูลมหายใจของเรา พลังบุญตรงนี้จะปรากฏ ทำให้เรามีพลังบารมี คิดอะไร ขอพรอะไร ก็จะสำเร็จ แต่ถ้าเกิดเราห่างหายจากการปฏิบัติ จิตเราอ่อนล้าอ่อนแรง อารมณ์ความรู้สึกมันก็จะมาแทรกซ้อน มาในตัวเอง กิเลสในตัวเองมันก็จะเพิ่มพูน ก็จะทำให้เราอะไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จ อารมณ์ร้อน แปรปรวน มารมาแทรก อกุศลในจิตเราก็จะเกิดภาวะเรียกว่าหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่าย แล้วก็ชอบพูดจาแบบเสียงดังหรือว่าอะไรเงี้ย ชอบโวยวาย มีอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายก็จะทำร้ายตัวเราเอง สุดท้ายแล้วภาวะเรียกว่ากรรมเกิดจากกาย วาจา ใจ กายเกิดจากการกระทำ สิ่งที่เราทำ วาจาก็คือคำพูด ใจแล้วก็จิตที่เราคิด มันก็เป็นกรรมทำให้เราเกิดภาวะที่เรียกว่าจมกับความทุกข์ได้ และสุดท้ายแล้วชีวิตเราก็ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นแล้วบุญกุศลทานคือการให้นะ ทานคือการให้ ให้อะไรก็ได้ที่เป็นบุญ เช่นให้รอยยิ้มก็ยังเป็นทานเลย การที่แบบว่ามีน้ำใจให้อาหารข้างบ้าน แบ่งปันก็เป็นทาน ใส่บาตรก็เป็นทาน สร้างโบสถ์สร้างวิหารก็เป็นทาน อะไรที่ใช้เงินน่ะ โดยที่เราไม่ใช่ใช้จิตน่ะ เรียกว่าเป็นทานคือการให้นะ แต่การที่เรามีศีลก็คือการที่เรารักษาศีล แล้วก็การสำรวมกายวาจาใจให้สงบ ที่เรียกว่าศีล การมีศีลห้านะ แล้วก็การภาวนาคือการสวดมนต์ แล้วก็การนั่งสมาธิ สวดมนต์กับนั่งสมาธิต่างกันอย่างไร สวดมนต์เปรียบดังยาทา วิปัสสนาสมาธิเปรียบดังยากิน ยังไงแตกต่างกันยังไงยาทาก็คือทาภายนอกไง ยากินคือรักษาภายในถ้าเรามีโรคภายใน แล้วเราไปทาภายนอก มันก็ไม่หายเหมือนเรามีโรคกรรม กรรมเรามีอยู่แต่เราแค่สวดมนต์แล้วเราไม่ภาวนาสมาธิมันก็ไม่หายเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่สามารถปลดปล่อยเราได้เหมือนกับการที่เราใส่บาตร เราสร้างทานอย่างเดียวเราไม่รักษาศีล แต่เราสวดมนต์ แต่เราไม่ภาวนาก็ไม่ครบไง ก็แค่รักษาภายนอก ภายในก็ไม่หายตรงเนี้ยวันเนี้ยมาที่นี่บารมีพระมารดาที่ผ่านกายสังขารอาจารย์แม่ได้ชี้แนะแล้วก็อบรมบ่มใจทำให้เราได้สามารถเอาไปปฏิบัติและก็รู้ว่าเราต้องปฏิบัติอะไรเราต้องแก้อะไร กรรมไม่มีใครแก้ให้เราได้นอกจากตัวเราเองเพราะฉะนั้นแล้วกรรมของเราเป็นของของตนเราต้องปฏิบัติเองบารมีพระมารดากายสังขารอาจารย์แม่เป็นผู้ชี้แนะชี้ทางให้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรแล้วชีวิตเราจะได้เปิด ให้เราเปิดเงินเปิดทองเปิดชีวิตที่ดีบางคนมีวิบากกรรมสุขภาพร่างกายไม่ดีอย่างเงี้ยเป็นโรคภัยไข้เจ็บบางคนวิบากกรรมเงินทองหน้าที่การงานนะวันนี้ก็ทำให้เข้าใจมากขึ้นนะสาธุสาธุ